บริษัท Top Professional and Development จำกัด เรามุ่งมั่นพัฒนาวิชาชีพ เพื่อพัฒนาศักยภาพของคุณให้ก้าวข้ามขีดจำกัด เราคือ partner ในการพัฒนาคุณให้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ด้วยโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถ ผสานความรู้ทางวิชาการกับทักษะที่จำเป็น เพื่อให้คุณพร้อมต่อการเติบโตในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้วิสัยทัศน์ของดรกิตตพลคิริน กรรมการผู้จัดการ เราเชื่อมั่นว่าบุคลากร คือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดขององค์กร เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ให้พร้อมตอบโจทย์ความต้องการที่ท้าทายของธุรกิจยุคใหม่ เรามีบริษัทในเครือกว่า เจ็ด บริษัท ที่พร้อมจะ support ธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็น บริษัท Top Professional and Development จำกัด บริษัท SAFETYINTHAI จำกัด บริษัท Hermes Digital Marketing ประเทศไทย จำกัด สำนักงานบัญชี Big โฟร์ การบัญชีและภาษีอากร จำกัด บริษัท Top ไฟว์ Accounting and Consultant จำกัด บริษัทตรวจสอบบัญชี Top ไฟว์ จำกัด บริษัทคิรินคอร์ปอเรชั่น ประเทศไทย จำกัด ด้วยนโยบายที่ว่าพัฒนาวิชาชีพอย่างมืออาชีพ มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างต่อเนื่อง เราขอมอบการพัฒนาศักยภาพในทุกมิติให้แก่ท่าน เพื่อให้ท่านก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพอย่างสมบูรณ์แบบด้วยบริการของเรา อาทิเช่น บริการฝึกอบรม In-house Training บริการฝึกอบรม Public Training การให้คำปรึกษา Consultant Services กิจกรรม Safety Day เราทุ่มเทพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีความพร้อมจนได้รับความไว้วางใจให้เป็นบริษัทชั้นนำด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และความปลอดภัย สร้างการเติบโตทั้งในและต่างประเทศ ด้วยความโดดเด่นจากการเป็นผู้นำด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และความปลอดภัยอย่างครบวงจร ที่ตอบสนองทุกความต้องการของผู้บริโภค กว่า ยี่สิบ ปีแห่งการทำงานให้กับองค์กรชั้นนำทั่วประเทศ เราตระหนักถึงความต้องการในทุกรูปแบบ วันนี้เราพร้อมเปิดสาขาใหม่ถึง สอง แห่งในปี สองพันยี่สิบห้า ในจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า เก้า ไร่ และจังหวัดลำพูน บนพื้นที่กว่า สาม ไร่ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ โดยนำนวัตกรรมด้านการออกแบบและก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน โดยยึดหลักการใช้งานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาทิ การใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนจากแผงโซลาร์เซลล์ รวมถึงการออกแบบพื้นที่และเลือกวัสดุโครงสร้างอาคาร พร้อมทั้งนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อขยายการบริการให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย ที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนธุรกิจสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการประสานศักยภาพของบริษัทในเครือ ด้วยความมุ่งมั่นตลอด ยี่สิบ ปี Top Pro ได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สอง พันสิบห้า ได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า และได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบแปด เป็นการยืนยันความพร้อมและความมุ่งมั่นของบริษัทในการส่งมอบคุณภาพที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า จนวันนี้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้นำ และผู้ให้บริการที่ได้รับการอนุญาต อาทิเช่น หน่วยงานฝึกอบรมด้านความปลอดภัยในการทำงาน ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ผู้ให้บริการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ ผู้ให้บริการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำการฝึกอบรมแทนกรมการขนส่งทางบก นอกจากนี้ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหน่วยฝึกอบรมด้านผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีจากกระทรวงพาณิชย์ และสภาวิชาชีพบัญชี ทั้งหมดนี้ทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมการอบรมในประเทศไทย เรายังไม่หยุดพัฒนา และมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยี และการบริการที่สามารถตอบรับทุกความต้องการของลูกค้า เราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรของท่าน เพราะเราเชื่อว่าการลงทุนในความรู้จะอยู่กับคุณไปอีกนาน และสามารถต่อยอดได้ไม่สิ้นสุด